ถ้าคุณมาวัดเทวราชกุญชรนะครับ อันนี้จะมีเทวราชเนรมิตเนาะซึ่งถือเป็นเทพทันใจนะครับ ใครอยากจะขอเรื่องเร็วๆจัดเลยนะครับ ก็มาที่นี่เลย แล้วก็ตรงนี้จะมีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณด้วย อันนี้ขอเรื่องการงาน เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้กันนะครับ แต่ว่าทุกคนจะรู้ว่าไฮไลท์คือท่านเทพทันใจเนาะ เดี๋ยวจะสอนวิธีไหว้นะครับ ก็มีเขาบอก trick มาว่าให้เราเนี่ยถือแบงค์มา2ใบ แบงค์อะไรก็ได้นะครับ อย่างของผมเป็นแบงค์20เนาะ เอาแบงค์2ใบเนี่ยใส่ในมือท่านนะครับ แล้วก็เข้าไปอธิษฐาน โดยการที่ให้นิ้วท่านจดที่หน้าผากนะครับ แล้วเราก็ขอพรนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเงินเนี้ยออกมา เราจะเก็บ1ใบ อีก1ใบจะมีการบริจาคให้วัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะลงมากราบที่เท้า เป็นการ confirm นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกแบงค์ให้พนักงานผมเอาว่าอันไหนเป็นเลขมงคลเก็บไว้ อันไหนบริจาคให้วัด อ่ะไหนขอดูเลขหน่อย
นี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะ
อ่ะโห นี่มาคนแรกเลยนะ เร็วเลยนะ เก็บใบนี้
เลขอะไรไปลุ้นกันเอาเองโอ้อันนี้ก็ชัดแล้วปะ
เก็บใบนี้ ตอนแรกเก็บใบนี้ ดูเลขเป็นรู้อยู่แก่ใจ
โอ้โหดันได้เลขดีเอาเก็บใบนี้นี่
2226 นี่ อ่ะ
เดี๋ยวไปไหว้กันนะจ๊ะ
อย่างนี้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อันนี้คือเป็นเคล็ดทางใจเรา เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระอินทร์ที่ท่านทรงช้างเอราวัณซึ่งอันนี้เขาบอกว่าไว้ขอการงาน การขอควรเจาะจงนะ ขอเป็นเรื่องๆ เราจะได้ดูว่าหวังผลได้ไหม แต่ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ เราต้องมีความดีหรือปฏิบัติบูชามาแลก ถ้าเราไม่มีความตั้งใจไม่มีการปฏิบัติบูชามาแลก อย่างผมเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเทวดาทำไมต้องให้เราด้วย แต่ก็เชื่อว่าความดีมันก็ต้องทำต่อไปเนาะ วันนี้พามาบริจาคครับปล่อยปลานะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ก็นำเงินตรงนี้มาเนาะไป วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามาก วันนี้ก็เอาเงินมาบริจาคปลาประมาณ 10,000 เนาะ พร้อมกับให้อาหาร เดี๋ยวมีอีก2กระสอบ มาที่นี่ก็มาให้อาหารปลากันได้ ได้สนับสนุนวัดด้วย ทำไมเราทำบุญต้องกรวดน้ำ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมถามครูบาอาจารย์มา คือดวงวิญญาณบางดวงอะครับ ถ้าเราไม่มี action ให้เขาเห็น เขาไม่สามารถอนุโมทนาหรือรับได้ หรือส่งจิตไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นการทำบุญเสร็จแล้วควรกรวดน้ำ เรื่องนี้ผมเองเคยพิสูจน์นะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าผมเจออะไรกันมา